สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับจักจั่นนะคะ จากแคลน We Did It นะคะ วันนี้เป็น part ที่สองของ War Victory ที่ เจ็ดสิบ นะคะ ซึ่งเอ่อเป็นส่วนของ Town Hall แปด นะคะ ก็คิดว่าคงมีคนรอติดตามชมเยอะเลยนะคะ บ้านแรกที่จันจะให้ดูเป็นบ้านลำดับที่หกนะคะ ซึ่งจันไปตีเป็นไม้ที่สองนะคะ เอ่อ มีคนแรกไปตีเขาตีไว้ด้วยสูตร gohog นะ เดี๋ยวจันให้ดูคนแรกตีก่อนนะคะ ถ้าดูจาก เอ่อ War Event ก็จะเห็นเลยนะคะว่าเขาไปตีเป็นคนแรกของแคลนเราเลยนะคะ คือไม่ได้มีใครไปกลุยทางอะไรให้ก่อนเลยนะคะ ก็แต่ว่าบ้านแบบนี้นะคะ จันเคยทำเป็นคลิปสอนเจาะลึกแบบบ้านยอดฮิต เอ่อ น่าจะเป็น อี พี ที่ห้านะคะ ดังนั้นน้องเขาก็ เอ่อ ดูสามารถดูย้อนหลังจากในคลิปได้เลยนะคะ ระเบิดเนี่ยน่าจะอยู่ข้างซ้ายของพัดลมนะคะ ก็เขาใช้วิธี เอ่อ เอาหมูไปตัวหนึ่งนะคะ ล่อมังกรเฝ้าแคลนออกมาก่อน แล้วก็ลงยาพิษไปขวดแรกนะคะ รอจนกระทั่งบอลลูนตกนะคะ ถึงจะลงยาพิษขวดที่สองนะคะ เพื่อที่จะให้มั่นใจนะคะ ว่ามังกรตายแน่นอนนะคะ อ่า เมื่อรอจนกระทั่งมังกรตายแล้วนะคะ เขาก็เอาธนูนะคะ รอบคอบมากเลย สังเกตดูนะคะ ที่มุมมุมทั้งสี่มุมเมืองนะคะ ก็ลงธนูไว้จุดละตัวนะคะ แล้วก็ลงโกเลมไปฝั่งเดียวกับที่ เอ่อ มีคิงอยู่นะคะ รอเทสลาแล้วก็อาวุธต่างๆจับที่คิงแล้วนะคะ ถึงจะลงระเบิดนะคะ ตีเป็นขั้นเป็นตอนมากเลยนะคะ ต้องขอชมเชยเลยนะคะว่า เอ่อ วอลรอบนี้ไนท์ตีได้สวยมากนะคะ อ่า เมื่อ เมื่อโกเลมเข้ามาถึงด้านในแล้วนะคะ ก็ทยอยลง เอ่อ พ่อมดนะคะ ลงมาดันเพื่อช่วยฆ่าคิงนะคะ เอ่อ เขาปล่อยหมูลงมาตัวเดียวก่อนนะคะ เพื่อที่ test ว่ามี เอ่อ แผ่น spring trap หรือเปล่านะ เมื่อเห็นว่าไม่มีแล้วเขาก็ เอ่อ ตัวนี้ตรงนี้ก็กลัวว่าด้านหน้าจะเป็นระเบิดเหมือนกันนะคะ ด้านหน้าป้อมพ่อมดก็ลงมาแค่สองตัวก่อน พอมั่นใจว่าไม่มีระเบิด เขาถึงจะลง เอ่อ หมูลงมา <laughs> ไม่มีระเบิดสองลูกนะคะ แต่ก็มีลูกหนึ่งนะ ดีนะที่น้องเขา เอ่อ ลงยา healing spell ล่วงหน้าไว้เลย คือใกล้ๆป้อมพ่อมดเนี่ยต้องยา healing spell หรือว่ายาสีทองเนี่ยต้องถึงนะคะ ต้องเอามาลงรอไว้เลยเนาะ อันนี้ก็เป็นการหลบระเบิดที่ดีมากนะคะ คือน้องเขารู้แล้วล่ะว่าตรงข้างๆ เอ่อ ป้อม พัดลมเนี่ยน่าจะเป็นระเบิดคู่นะคะ ก็ ลงส่วนหนึ่งมาจากด้านบนเนี่ยมันทำให้ เอ่อ โดนระเบิดไปแค่ทีละลูกนะคะ แล้วก็ลงจากด้านล่างมาอีกส่วนหนึ่งก็เหมือนกับผัดกันไปเหยียบทีละลูกนะคะ มันก็จะไม่โดนสองลูกพร้อมกันก็ไม่เป็นไรนะคะ คือหมูเนี่ยถ้าถ้าโดนระเบิดลูกเดียว แล้วไม่มีป้อมพ่อมดอยู่ใกล้ๆนะ ก็ก็รอดนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดโดนระเบิดลูกนึงปุ๊บแล้วโดนป้อมพ่อมด พ่นพลังใส่ด้วยทันทีทันทีเนี่ยมันก็ตายเหมือนกันนะคะ อ่ะบ้านหลังเดียวกันนะคะลำดับที่หกนะคะจันอยู่ลำดับที่เก้านะคะ ขึ้นมาตีดังนั้นเกมก็เลยให้เป็นขึ้นชื่อจัน คาไว้ที่ตรงหน้าแผนที่นะคะ จันเลือกผ่าพลุอันนั้นทิ้งไปนะคะ แล้วก็ลง สังเกตว่าจันลงมังกรจากตรงกลางก่อนนะคะ เพราะว่า ตรงกลางเนี่ยมันมีสิ่งก่อสร้างอยู่ค่อนข้างเยอะนะ แต่ว่าจันจะไม่ได้ลงตรงกลางทีเดียวทั้งหมดนะคะ พอลงตรงกลางลงไปแค่สองตัวแล้วจันก็ลงด้านข้างนะคะ ไปตัดด้านข้าง ก่อนที่เราจะลงด้านข้างก่อนไปตีอ่ะตอนที่เราสเกลดูเมืองอ่ะ เอ่อเราต้องวัดระยะยิงของพลุก่อนนะคะว่า ต้องมั่นใจว่าจุดที่เราปล่อยมังกรสองตัวด้านข้างพลุยิงไม่ถึงนะคะ หลังจากนั้นก็ทยอยลงมังกรเพิ่มให้เป็นรูปตัว วี จากด้านล่างนะคะ แล้วก็ ใจแข็งรอนิดนึงนะคะ รอให้มังกรเฝ้าแคลนตายแล้ว จันถึงจะลงบอลลูนลงไปช่วยนะคะ แต่อันนี้จริงๆจะลงยาเรสเปลไปตั้งแต่ตอนที่มังกรสู้กับมังกรเฝ้าแคลนของศัตรูเลยก็ได้นะ อันนี้จันก็เหมือนกับลงยาม่วง ช้าไปนิดนึงนะคะ <laughs> คือจันแอบแอบตีตอนไปธุระนะคะ คือไปกับผู้ใหญ่อะไรด้วยหลายคนไม่อยากเล่นเกมให้เขาเห็นเนาะ <laughs> เราก็อายุมากแล้วอะไรอย่างเงี้ย แบบมันนั่งเล่นเกมอยู่มันก็ไม่ใช่เรื่องเนาะ ก็เลย ตีไม่สวยเท่าไหร่นะคะในรอบนี้ แต่ก็เพียงพอที่พอที่จะเก็บสามดาวได้นะคะ อาจจะเลือกลงคิงจากฝั่งด้านซ้ายเพราะว่าจะให้ไปฆ่าคิงของศัตรูนะคะ เพื่อที่ว่ามังกรเราจะได้ไม่เสียเวลาเผาคิงอยู่นานนะ เพราะว่าด้านหลังคิงของเขามีป้อมธนูอยู่นะคะ ไม่อย่างนั้นช่วงที่มังกรเราไปเผาคิงก็อาจจะโดนธนูป้อมนั้นเนี่ยยิงจนร่วงตกตายไปก่อนก็ได้นะคะ ค่ะก็มาบ้านต่อมานะคะ ก็ใช้เป็นสูตรมังกรสิบตัวกับยาฟ้าดินเหมือนกันนะคะจะต้องบอกเลยว่าสำหรับคนที่เพิ่งขึ้นบ้านเก้าเออขอโทษค่ะเพิ่งขึ้นเพิ่งขึ้นบ้านแปดมาใหม่ๆนะจันอยากให้ฝึกใช้สูตรนี้เป็นอย่างแรกเลยนะคะ เพราะว่ามันค่อนข้างจะตีบ้านได้หลากหลายรูปแบบนะคะ มี มีบางแบบจริงๆเท่านั้นที่ที่จะไม่ได้นะ แต่ว่าส่วนใหญ่อะ เอ่อ ถ้าใช้ยาสูตรฟ้าดินน่ะจะเก็บได้เกือบหมดนะคะ ยกเว้นว่ามีป้อมธนูตันของบ้านแปดกับเทสลาตันของบ้านแปด อยู่ติดกันกองกระจุกเป็นเยอะๆ อันนั้นจะไม่เหมาะกับยาสูตรฟ้าดินนะคะ อาจารย์ตัดสินใจลงแบบต้านพัดลมเลยนะคะ เพราะว่าการลงมาส่วนนั้นมันทำลายพลุได้ได้ใกล้ที่สุด แล้วก็ มีป้อมธนูอยู่ฝั่งด้านเนี้ย เอ่อ เป็นป้อมที่แข็งกว่าอันที่เหลือนะคะ ก็เสี่ยงๆนิดนึงนะคะ จะเลือกลงคิงผิดด้วยนะ ณ จุดนี้ก็ เกือบไม่รอดเหมือนกันนะคะ ลุ้นๆนิดนึง <laughs> เหลือมังกรแค่สี่ตัวนะคะ ค่ะ ก็มาถึงบ้านนี้นะคะ เลือกใช้เป็นสูตร gohog นะคะ ก็ล่อทหารเฝ้าแคลนออกมาก่อนนะคะ แล้วก็ เหมือนเดิมนะคะ ต้องลงยาพิษจนกระทั่งบอลลูนตกก่อนนะคะ แล้วถึงจะ ลงขวดที่สองนะคะ เพื่อให้มั่นใจว่ามังกรตายแน่นอน ค่ะ อันนี้ก็รอบคอบเหมือนกันนะคะ เอาพ่อมดนะคะมาตัดสิ่งก่อสร้างที่อยู่ไกลๆก่อนนะคะ ก่อนที่จะปล่อยโกเลมนะคะ จังหวะลงระเบิดก็สวยนะ รอ จนมั่นใจว่าระเบิดเนี่ยจะจะเข้าถึงรั้วได้แน่นอนถึงจะปล่อยระเบิด หลังจากนั้นก็ปล่อยหมูนะคะ โดยที่เรียงจากด้านล่างนะคะ วนออกขวานะคะ เป็นทวนเข็มนาฬิกาขึ้นไปเนาะ แล้วก็ตรงส่วนช่องว่างเนี่ยเขาก็ เอ่อลงระเบิด เอ้ย ลงยา healing spell รอเลยนะคะ เผื่อว่ามันจะเป็นระเบิดเนาะ แล้วก็ ยา healing spell ส่วนสุดท้ายนะคะ เขาก็ลงให้ใกล้ๆกับป้อมพ่อมด ลงครอบคลุมดีมากนะคะ ครอบคลุมทั้งป้อมพ่อมดแล้วก็ป้อมเทสลานะคะ ก็เรียบร้อยนะคะ จัดว่าเด็ดนะคะ อันนี้ บ้านแบบนี้จริงๆ ถ้าจะใช้โกเลมเปก้าก็ได้เหมือนกันนะคะ เพราะว่ารั้วยังไม่แข็งมากนะคะ แต่ก็อาจจะต้องแบ่งทหารเป็นสามกลุ่มนะคะ เดินด้านนอกด้วยส่วนหนึ่งนะ ค่ะ อันนี้คือเนื่องจากว่ายาฟ้าผ่ายังเป็นแค่เวลสี่นะคะ ไม่สามารถใช้สูตรยาฟ้าดินได้ก็เลย เอ่อ พี่ก็ใช้เป็นสูตรยาฟ้าผ่าอย่างเดียว สามขวดไปเลยนะคะ ก็มันจะมีความเสี่ยงกว่านิดนึงนะคะ ก็แต่ว่าต้อง ต้องชมเลยนะคะว่าพี่เขาเก่งมากเลย เพราะว่า เอ่อ ป้อมธนูอะ ที่อยู่ไกลๆสามอันด้านหลังเห็นไหมคะ ก็เป็นป้อม ป้อมตันของบ้านแปดแล้วนะ แล้วก็เขาลงยาพิษเนี่ยสองขวดเลยนะคะ ตรงมังกรเฝ้าแคลนนะคะ เพื่อที่จะให้มังกรเฝ้าแคลนตายเร็วขึ้นนะคะ อ่า แล้วก็ รอจนกระทั่ง เอ่อ มังกรน่ะบินเข้าไปถึงพลุด้านขวาแล้วนะ ถึงจะลงบอลลูนลงมาช่วยตรงฝั่งด้านขวานะคะ สังเกตดูว่าพอเราไม่ได้ใช้ยาสูตรฟ้าดินนะ แต่ว่าใช้เป็นยาฟ้าผ่าอย่างเดียวเนี่ย มังกรมันจะต้อง เอ่อ รับ damage ค่อนข้างเยอะก็จะสาหัสกว่า กว่าใช้ยาสูตรฟ้าดินนิดนึง เพราะว่าเวลาเราใช้ยาสูตรฟ้าดิน เราจะเหลือ เอ่อ สร้างน้ำยาได้เพิ่มอีกขวดหนึ่งนะ ก็สามารถเลือกได้ว่าจะสร้างเป็น Rage Spell สีม่วง หรือว่าจะเป็น Healing Spell สีทองมาช่วยมังกรเราอีกทางหนึ่งก็ได้นะคะ ดังนั้นถ้าเกิดใคร เอ่อ เพิ่งขึ้นบ้านแปดใหม่ๆ ก็รีบอัพยาฟ้าผ่าให้เป็นเวลห้าแล้วกันนะคะ แล้วก็อัพ เอ่อ มังกรให้เป็นเวลสามนะคะ ก็จะ เอ่อ ช่วยใช้ยาสูตรฟ้าดินได้นะ ส่วนยาแผ่นดินไหวที่ยังสร้างไม่ได้ก็ขอใส่แคลนมาก็ได้นะคะ ค่ะ อันนี้ก็เป็นยาสูตรฟ้าดินเหมือนกัน เห็นไหมคะ คือรั้วแน่นๆแบบนี้ ถ้าใช้โกเลมเปก้าก็ลำบากนะคะ แต่ว่าถ้าจะใช้ gohog ก็ได้เหมือนกันนะ เอ่อ แต่การที่ พลุของเขาอ่ะ ยังไม่แข็งนะคะ ก็ใช้มังกรก็เป็น ค่อนข้างจะชัวร์นะคะ ค่ะ ก็โดยที่เขารอใจเย็นนิดนึงนะคะ รอจนกระทั่ง เอ่อ มังกรเข้าไปใกล้ๆแล้วนะคะ ถึงจะลงยา Rage Spell สีม่วงช่วยนะคะ แล้วก็จังหวะนั้นโชคดีนะคะ ที่มังกรเฝ้าแคลนออกมาด้วยพอดี ก็ลงยา Rage Spell แค่ขวดเดียว ทำลายได้ทั้งพลุแล้วก็มังกรเฝ้าแคลนไปเลยนะคะ อันนี้รู้สึกว่าขอใส่แคลนมาจะเป็นมังกรนะคะ แล้วก็มีบอลลูนมาแค่อีกลูกเดียวเท่านั้นเองนะคะ บ้านอันนี้นะคะ จริงๆแล้วต้องบอกว่าถ้าจะใช้โกเลมเปก้าก็ได้เหมือนกันนะ แต่ว่าบังเอิญว่ารอบนี้เนี่ยเราไม่มี สายโกเลมเปก้าลงเลยนะคะ เพราะว่า เอ่อ มีคนนึงก็คือขึ้นกำลังขึ้นบ้านเก้านะคะ พักวอไปนะคะ แล้วก็ อีกคนนึงเนี่ย ที่เป็นพี่สายบูของเราเนี่ย เขาก็ เอ่อ iPad เสียนะคะ <laughs> ก็ เข้าเกมไม่ได้นะคะ ก็เลยทำให้เราต้องฝืนเอา เอ่อ gohog ลงนะคะ ทั้งๆที่จริงๆมันก็ไม่ค่อยเหมาะกับ gohog เท่าไหร่ เพราะว่าสังเกตดูว่า ด้านหลังทาวฮอล รอบๆทาวฮอลเลยอ่ะ มันเดายากมากนะคะ ว่าระเบิด Giant Bomb คู่จะอยู่ตรงไหนนะคะ อ๋อ อันนี้เขาใช้เป็นสูตร double gohog นะคะ ก็ใช้โกเลมสองตัวนะคะ อันนี้ต้องชมเลยนะ จังหวะของการล่อมังกรออกมานะ ทำได้ดีมาก เอ่อ ปล่อยโกเลมเดินยะเนิบๆช้าๆออกมานะ แล้วก็เอา เอ่อ พ่อมดตามฆ่านะคะ ทำได้สวยนะคะ จังหวะนี้ แล้วก็ปล่อยแม่มดมานะคะ ขอใส่แคลนมาสองตัว เพื่อให้มาช่วยเก็บกวาดรอบๆนะคะ พอเขาเห็นว่าแม่มดกับพ่อมดเนี่ย เอ่อ ทำลายสิ่งก่อสร้างข้างๆไปหมดแล้ว เขาถึงจะปล่อยคิงมานะคะ สังเกตว่าไม่ได้รีบปล่อยคิงเลยนะคะ แล้วก็เลือกลง เอ่อ หมูนะคะ จาก คือคิงเดินฝั่งไหน ปล่อยหมูฝั่งนั้นเพื่อตัดช่วยนะคะ แล้วก็พอถึงตรงที่เป็น เอ่อ ช่องว่างเขาก็รีบลง เอ่อ ยา Healing Spell นะคะ ให้เลือดหมูนะคะ เห็นไหมคะ ถึงแม้ว่าจะโดนระเบิดไปเต็มๆเลยนะ แต่ว่าเขาครอบยาไว้ล่วงหน้า แล้วก็โดนแค่ลูกเดียวนะคะ มันก็เลย เอ่อ สามารถที่จะเพิ่มชีวิตกลับให้ ให้หมูกลับเข้ามาอีกครั้งหนึ่งได้นะคะ คือถ้าเราไม่ได้ลงยา Healing Spell ไว้ล่วงหน้าเนี่ย มันให้เลือดไม่ทันนะคะ รอระเบิดปุ๊บค่อยมาครอบอย่างเงี้ยไม่ทันเนาะ วันนี้แบบอัดซ้ำหลายครั้งนะคะ เสียงเลยแห้ง ก็เลยทำให้ <laughs> บางช่วงก็ไม่ได้บรรยายนะคะ ค่ะ ก็มาดูบ้านต่อไปนะคะ เอ่อ คนที่ไปตีคนเนี้ยเพิ่งขึ้นมาจากบ้านเจ็ดนะคะ แล้วก็คือธรรมชาติของแคลนเราเลยอะ คนที่อยู่มานานจะทราบเลยนะคะว่าเราจะไม่ ไม่ได้เน้นให้อัพเมืองนะคะ พอขึ้นบ้านมาแล้วเนี่ย จะยังไม่ค่อยลงอาวุธกันนะคะ ก็จะเน้นอัพทหารก่อน เป็นความรับผิดชอบส่วนตัวเลยนะว่าขึ้นมาปุ๊บเนี่ยเขารีบอัพเป็นมังกรเวลสามทันทีเลยนะคะ อันนี้ต้องชมเชยแล้วก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่เอ่อเหมือนกับเราเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันนะคะ เราเข้าใจวัฒนธรรมของกันดีว่าเราจะต้องเน้นให้ทหารเนี่ยพร้อมวอร์นะคะ เมื่อขึ้นมาแล้วก็ต้องรีบอัพทหารก่อนเลยนะคะ โอเคเมืองนี้จริงๆต้องบอกว่าเก็บด้วยมังกรสูตรยาฟ้าดินก็ยากนะคะ แล้วก็เอ่อถ้าเป็นยาฟ้าผ่าก็ยากเหมือนกัน ดังนั้นเขาก็เลยใช้สูตรเบสิกนะคะ เป็นม่วงสองทองหนึ่งนะคะ โดยที่เอ่อเขารอจังหวะดีนะคะ รอจนกระทั่งเอ่อมังกรเข้ามาใกล้ๆแล้วนะคะ ถึงลงน้ำยา แต่จริงๆขวดแรกถ้าเกิดลงเป็นเลสเปลสีม่วงก็อาจจะดีกว่านะคะ แล้วก็เอ่อค่อยลงยายา Healing Spell สีทองแถวๆนี้นะคะ ก็ได้นะคะ แต่อันนี้เขาเลือกลงเป็นทองก่อน แล้วก็ตามด้วยม่วงๆนะคะ ก็ไม่ผิดนะคะ แล้วแต่ความถนัดของคนด้วยนะคะ แต่ว่าปกติจันจะลงเป็นม่วงทองม่วง เพราะว่าม่วงขวดแรกเอาเร่งมังกรให้เข้าถึงพลุเร็วๆนะคะ แล้วก็ทองเนี่ยก็คือเอาไว้รักษาอายุของบอลลูนช่วงที่เข้าไปใกล้ๆกับ อืม ป้อมพลุนะคะ แล้วก็ม่วงขวดสุดท้ายก็คือเร่ง อาจจะลงซ้ำเบิ้ลกันกับน้ำทองขวดที่ขวดที่ลงไปนี่แหละนะคะ เพื่อที่จะเร่งให้บอลลูนกับพลุ เอ่อ กับมังกรนะคะ ทำลายพลุให้เร็วขึ้นนะคะ อ่า อันนี้พี่สายลมเนี่ย ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆจำได้นะคะ ปกติเขาจะใช้เป็นยาสูตรเบสิก ก็คือม่วงสองทองหนึ่งนะคะ แต่นี่ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ต้องขอชมเชยนะคะ พอขึ้นเมืองมาแล้วก็รีบอัพมังกรเป็นเวลสามทันที แล้วก็อัพยาฟ้าผ่าให้เป็นเวลห้าทันทีนะคะ เพื่อที่จะจะได้สามารถ เอ่อ ใช้ยาสูตรฟ้าดินได้นะคะ โดยที่เห็นไหมคะว่าเขาเพิ่งขึ้นบ้านมายัง ยังสร้างยา เอ่อ แผ่นดินไหวไม่ได้เลยนะ แต่ก็สามารถที่จะขอยาแผ่นดินไหวใส่ปราสาทแคลนมาได้นะคะ ก็ถ้าเกิดว่าใครที่จะเข้ามาร่วมแคลนของเราอ่ะ ก็ต้อง เอ่อ ต้องเรียนรู้วัฒนธรรมจุดนี้ด้วยนะคะว่าเรา เอ่อ ไม่ได้เน้นให้เมืองแข็งมากนะคะ เน้นให้ฐานแข็งไว้ก่อนนะคะ ให้พร้อมวอลไว้ก่อน คือขึ้นมาเนี่ยเขาไม่ได้อัพยักษ์ไม่อัพธนูอะไรเลยนะ คือไม่อัพทหารปล้นเลยนะคะ ก็คืออัพทหารชุดวอลกันอย่างเดียวเลย เพราะว่าเวลาที่ไปปล้นน่ะ เอ่อ แคลนเราแจกทหารแบบไม่อั้นอยู่แล้วนะคะ คือไม่อั้นจำนวนน่ะ ขอเท่าไหร่ก็ได้นะคะ เพื่อที่จะส่งเสริมให้ทุกคนเนี่ยมี เอ่อ ร่ำรวยกันจะได้มีแบบทรัพยากรเอาไว้ไปอัพทหารไวๆนะคะ ก็เร่งสปีดเลยละกันนะคะ คือเป็นคนที่ตียาสูตรฟ้าดินก็ว่าดีแล้วนะ เนี่ยมา เอ่อ มาตียาสูตรเบสิกก็ว่าดีแล้ว พอมาตียาสูตรฟ้าดินก็ ก็ดีอีกนะคะ แบบ อืม เจ๋งเลยนะคะ คงจะได้สายยาสูตรฟ้าดินเพิ่มอีกคนนึงแล้วนะคะ สำหรับแคนเราค่ะ ก็ส่วนที่เหลือนะคะ ก็เป็นส่วนของบ้านหกบ้านเจ็ดแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเราเอาแบ่งไว้เป็น part ต่อไปนะคะ เป็น part ที่สามนะของบ้านเล็กนะคะ ก็ถ้า ถ้าว่างจะรีบลงพรุ่งนี้นะคะ แต่ว่าถ้าไม่ว่างก็อาจจะเป็นมะรืนนี้นะคะ ก็อันนี้จัน เอ่อ ขออนุญาตประกาศเพิ่มเติมนิดนึงว่าช่วงนี้จันเดินทางบ่อยมากนะคะ ดังนั้นวันศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์นะ จันขออนุญาตไม่ตอบ เอ่อ inbox ใน Facebook นะคะ อาจจะมาตอบได้ช่วงแค่วันอังคารถึงวันพฤหัสนะคะ เพราะช่วงนี้จันกำลังจะย้ายบ้านย้ายงานนะคะ แบบวุ่นวายสุดๆเลยนะคะ คิดว่าปีนี้ทั้งปีเนี่ยคงจะวุ่นอย่างนี้ไปตลอดปีนะคะ เพราะว่าพอย้ายไปแล้วก็ต้องไปเริ่มงานใหม่ที่ใหม่นะคะ ก็กว่างานจะเข้าที่เข้าทางก็ช่วงนี้ก็คงจะขลุกขลักอย่างนี้นิดนึง ก็ในส่วนของ inbox Facebook Fanpage ที่จันตอบช้า จันต้องขออภัยจริงๆ จันไม่ได้ตั้งใจที่จะแบบว่าไม่ใช่หยิ่งไม่ตอบนะคะ แต่มันไม่มีเวลาว่างจริงๆ บางทีก็ เอ่อ อย่างคลิปเนี่ยจันอัดทิ้งไว้แล้วก็ เอ่อ ให้คนข้างๆคอยอัพลง YouTube ให้นะคะ เพราะว่าไม่มีเวลานั่งเฝ้า YouTube เองนะคะ แต่จริงๆก็ทำงานอยู่ด้วยกันนั่นแหละ เพราะฉะนั้นเขาก็ไม่ว่างพอๆกันนะคะ ดังนั้นยิ่งเรื่องตอบ inbox เนี่ยบางทีต้องใช้เวลานานนะคะ เพราะว่า inbox บางทีแบบ สี่สิบห้าสิบ อันอย่างเงี้ยมันตอบไม่ทันนะ ต้องขออภัยจริงๆนะคะ ก็โอเคเดี๋ยวไว้เจอกันใน part ที่สามนะคะ ของบ้านเล็กเนาะ หวังว่าคงจะชอบใจกันนะคะสำหรับการแบ่งแบ่ง part แบบนี้นะคะ มีอะไรก็ คอมเมนต์บอกกันมาได้นะคะ จะได้ปรับปรุงให้ถูกใจทุกคนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ